สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival กันเช่นเคย ในวันนี้ผมมีข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ภายในประเทศ มาอัปเดตให้เพื่อนๆทราบกันครับ ซึ่งในครั้งนี้จะเป็นข่าวของค่ายกังหันฟ้าขาว BMW โดยทาง BMW Motorrad Thailand พวกเขาวางแผนที่จะเปิดตัวรถใหม่ BMW R18 ก่อนที่จะเข้างาน Motor Expo 2020 ปลายปีนี้สำหรับ BMW R18 ถือได้ว่าเป็นรถสไตล์ Heritage Cruiser จากฝั่งเยอรมัน มันได้รับแรงบันดาลใจมาจากรุ่นพี่ในอดีตอย่าง BMW R5 แต่ลุคของมันถูกปรับใหม่ให้ดูโมเดิร์นทันยุคทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชุดระบบไฟแบบ LED ชุดมาตรวัดก็เป็นแบบลูกผสมอนาล็อกปนดิจิตอล ชุดท่อไอเสียทรงหางปลาออกคู่ทั้งสองฝั่ง ด้านขุมพลังเครื่องยนต์ BMW R18 คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Big Block 2 สูบนอนมีความจุใหญ่โตถึง 1,802 ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ นับได้ว่าเป็นเครื่องบ็อกเซอร์ 2 สูบที่ใหญ่ที่สุดที่ทางค่ายเคยผลิตออกมา พละกำลังอาจจะไม่มากอยู่ที่ 91 แรงม้า HP แต่แรงบิดทะลักไปถึง 158 นิวตันเมตร ซึ่งแรงบิดระดับ 150 นิวตันเมตรนี้ มีมาให้ใช้ตั้งแต่รอบต่ำประมาณ 2,000 รอบต่อนาที ขณะที่เทคโนโลยีอื่นๆ ก็มีให้มากมายไม่ว่าจะเป็นระบบกุญแจแบบ Keyless การปรับ Riding Mode ได้ 3 รูปแบบ ระบบช่วยรักษาเสถียรภาพการทรงตัว ASC ระบบ Traction Control ระบบช่วยออกตัวบนทางชัน และระบบ Reverse Assist หรือช่วยถอยหลัง ราคาค่าตัวของ BMW R18 ในประเทศอังกฤษถูกตั้งไว้อยู่ประมาณ 19,000 ปอนด์ คิดเป็นเงินไทยราวๆ 770,000 บาท สำหรับราคาในประเทศไทยนั้นจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวทางทีมงานเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆทราบกันในช่วงวันเปิดตัวต้นเดือนพฤศจิกายนนี้แน่นอนครับ ยังไงผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่าน กดติดตามพวกเรากันด้วยนะครับ ทั้งในส่วนของ YouTube Channel MotoRival นี้ กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา ในขณะที่ facebook.com/motorival ขอเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์แล้วก็กด See First เอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารสดแบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival และทีมงาน ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ